เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังเป็นประเด็นในเรื่องของมาตรการโครงการคนละครึ่งนะครับตามที่รัฐบาลเขาจะมอบสิทธิ์นะครับให้กับประชาชนสิบล้านคน คนละ สามพัน บาทตลอดโครงการนะครับเพื่อนำไปใช้ในการจับจ่ายใช้สอยในคลิปนี้เป็นประเด็นเรื่องของร้านค้านะครับโดยล่าสุดเนี่ย เขาก็มีการชี้แจงนะครับจากกระทรวงการคลังในเรื่องของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับซึ่งมีทั้งร้านค้าเดิมและร้านค้าใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของร้านค้าเนี่ยเขาจะต้องมีการลงทะเบียนหรือไม่อย่างไรนะครับครับสำหรับในมาตรการนี้นะครับตามที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการใช้จ่ายในการกระจายรายได้ไปยังร้านค้าต่างๆนะครับรัฐบาลเขาได้กำหนดให้ จะต้องมีการสมทบเงินต่อวันสำหรับการใช้จ่ายด้วยนะครับสำหรับการใช้จ่ายวันหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับโดยรัฐเขาจะจ่ายเงินสมทบให้กับร้านค้าในวันถัดไปนะครับสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ยกตัวอย่างเช่นยอดใช้จ่ายในหนึ่งวันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับประชาชนที่ได้สิทธิ์เนี่ยก็จะจ่ายเพียงห้าสิบบาทและรัฐเขาจะสมทบให้กับร้านค้าห้าสิบบาทต่อวันนะครับแต่ว่าจะสมทบให้ในวันถัดไปนะครับและถ้าประชาชนเขามีการจับจ่ายใช้สอยสองร้อยบาทนะครับประชาชนก็จะจ่ายเพียงหนึ่งร้อยบาทและรัฐเขาจะสมทบหนึ่งร้อยบาทให้กับร้านค้าในวันถัดไปนะครับนี่เป็นมาตรการที่เขาช่วยเหลือร้านค้านะครับสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับจะต้องเป็นร้านค้ารายย่อยเท่านั้นเพื่อป้องกันการคอรหาว่าเม็ดเงินโครงการเนี่ยจะไหลไปยังร้านค้าขนาดใหญ่หรือร้านค้าสะดวกซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านค้าขนาดใหญ่และร้านสะดวกซื้อไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับทั้งนี้รัฐบาลเขาเปิดให้ร้านค้าใหม่นะครับเข้าร่วมโครงการได้โดยร้านค้าเนี่ยลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งจะแตกต่างจากผู้ที่ต้องการลงทะเบียนรับสิทธิ์ สามพัน บาทตรงนั้นเขาเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมเป็นต้นไปนะครับแต่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่เป็นอาชีพร้านค้าต่างๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะต้องลงทะเบียนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับส่วนร้านค้าเดิมที่เคยร่วมโครงการของรัฐนะครับทั้งมาตรการชิมช็อปใช้และมาตรการเราเที่ยวด้วยกันตรงนี้ ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยเขาจะต้องลงทะเบียนใหม่เฉพาะร้านค้าที่ไม่เคยเข้าร่วมมาตรการชิมช็อปใช้และมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเท่านั้นนะครับโดยท่านจะต้องลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็ยังสงสัยอยู่นะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านไม่ได้สิทธิ์ในการลงทะเบียนนี้นะครับแต่เขาจะจ่ายเงินให้กับท่านเลยนะครับอีกเดือนละห้าร้อยบาทเป็นเวลาสามเดือนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับรวมแล้วเนี่ยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ เงินทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่ง เดิมเนี่ย ก็ได้รับอยู่แล้วนะครับบางคนได้สองร้อยบาทบางคนได้สามร้อยบาทนะครับก็บวกห้าร้อยบาทต่อเดือนเข้าไปนะครับก็กลายเป็น เจ็ดร้อยบาทหรือแปดร้อยบาทแล้วแต่จำนวนเงินเดิมที่ท่านเคยได้รับอยู่นะครับบวกเข้าไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นร้านค้าที่ประกอบอาชีพค้าขายรายย่อยทั่วไปนะครับท่านลงทะเบียนได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปแต่ถ้าเป็นร้านค้าเดิมนะครับที่มีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ร้านค้าเนี่ย ที่เคยลงทะเบียนในมาตรการชิมช็อปใช้และเราเที่ยวด้วยกันท่านไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ